โห โจ๊ะโละ เลิกเฮียนแล้วหยังบ่ปิ๊กบ้าน มานั่งซึมหยังอยู่นี่
ผมบ่อยากปิ๊กบ้านครับครู ผมอับอายเปิ้นจ๋นทนบ่ไหวแล้วครับ
มีเรื่องอะหยัง ไหนเล่าหื้อครูฟังลอ
ก็ตี้บ้านผมน่ะกาครับครู ญาติปี้น้องผมทำเรื่องน่าอับอายครับ เขาได้เสียกั๋นหมดแล้วครับ
เรื่องราวมันเป๋นจาใด อธิบายหื้อครูฟังหน่อยลอ
ก็ตี้บ้านผมครับ ป้ออุ๊ยได้กับแม่อุ๊ย ลุงก็ซ้ำมาได้กับป้าแหม แล้วก็ตี้ผมอดบ่ได้แต๊ๆ เลยก็คือตะคืนผมได้ฮู้ว่าป้อกับแม่ผมได้เสียกั๋นแล้ว
เออ บ่าโจ๊ะโละ คุณครูจันเป็งขา หนูมีเรื่องจะฟ้องค่ะ มีอะไรอีกคะแก้วตา เธอนี่ช่างฟ้องจริงๆ เลยนะ ให้ครูกินข้าวเสร็จก่อนได้ไหม ก็ได้ค่ะครูขา โอเค รอแป๊บนึง อ่ะ ครูกินข้าวเสร็จแล้ว มีอะไรก็ว่ามา คือข้าวที่ครูกินไปเมื่อกี้อะค่ะ หนูเห็นหมามันเลียไปทั่วจานแล้วค่ะครูขา
เฮ้ย ผีกา
ผีมาหลอกแล้ว
ไปตี้ชอบตี้ชอบเต๊อะ จะไปมาหลอกมาหลอนกั๋นเลย วันพูกจะไปทำบุญกรวดน้ำหื้อเน่อ
บ่ต้องทำบุญมาหื้อ บ่อยากได้บุญ
แล้วอยากได้อะหยังกา
แค่จะมาบอกว่า ห้ามซื้อหวย ห้ามซื้อหวย
ห้ามซื้อหวย
แม่นแล้ว ห้ามซื้อหวย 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 ห้ามซื้อหวย
ฝันไปกาเนี่ย เหมือนแต๊เลยอะ นี่ใดดีอะ ฝันหันผี อุ๊ย บ่มี ฝันเห็นผี เลขเด็ด ปะแล้ว โอ้ย แจ่มเลย แจ่มเลย งวดนี้รวย งวดนี้รวย